เขาล็อกแก๊ปนั่นล่ะลูกไล่ดูดีลูก คนสองคนนี้ นั่นแหละ จำไว้ ไล่มาเลยลูกตั้งแต่เล่มนี้ตั้งแต่แพลงต้นน่ะอ่า ไล่ดูเลยลูกไม่ต้องไปไล่พวก พูดผีปีศาจมาเข้าสิง พระพิฆเนศเป็นพูดผีปีศาจนะลูกนะเพื่อนรู้อยู่ใช่ไหม ผมผมบักศักดิ์อ่าแกรู้อยู่ใช่ไหมใช่ ไล่ดูเลยลูกไล่มาเรื่อยๆเลยไล่ดูเลย เห็นไหม จิตใจงามไหม งามไหมนั่นแหละจำไว้นะ ทีนี้ ไปดู ตอนที่ยักษ์ ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ก็ได้เออยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ ไล่รุยนะ อีกตัวหนึ่งเห็นไหมไปดูคนกลุ่มนี้นะลูกนั่น ไม่น่าครบเพราะศักดิ์จะทำไว้หมด ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่แค่นั้นแหละ